วันนี้เราจะมาทำสไลม์กินได้กัน ซึ่งอุปกรณ์ก็มีไม่มาก มีแค่2อย่างนี้เลย บอกเลยว่าวิธีทำง่ายมาก แต่ทุกคนต้องดูให้จบนะ เพราะว่าเราจะไปแกล้งน้องอาจุนกันด้วย มาแล้วทุกคน ใส่ลงไปเลยนะทุกคนโอ้โหโอ้โห โอ้ ตอนนี้ก็คนให้เข้ากันเลยทุกคนว่าแต่ช้อนเรามันแปลกๆนะทุกคนทำไมช้อนเรามันใหญ่จังเลยอะก็จะได้เนื้อประมาณนี้เลยนะทุกคน แต่เอาจริงๆป้าคือศิลาไม่รู้สัดส่วนมันเลยนะทำมั่วๆไปเลยอะ โอ้โห แล้วก็คนน้องไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่าน้องจะเหนียวเลย คนคนคน อุ้ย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  น้องเหนียวแล้วอะ และนี่ก็คือสไลม์ของเราที่เราได้วันนี้ โอ้ทำไมมันหนืดแบบนี้อ่ะอ๋อ มันหวานแบบหวานน้อยแบบน้อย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 มันน่าจะต้องใส่น้ำอัดลมมากกว่านี้นะทุกคนโอ้ ฉันทำไอ้นี่มาให้